หนุ่มกรรชัยเปรยทุกคนล้วนแต่หาผลประโยชน์จากแตงโม ยกเว้นแค่คนเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นวรรคทองล่าสุดของพิธีกรหนุ่มชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ได้แชร์กันว่อนในตอนนี้จากรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวี เกี่ยวกับเรื่องราวของการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา โดยหนุ่มกรรชัยเผยว่า ขอไม่พูดแบบตอแหลนะครับ ทุกคนล้วนแต่หาผลประโยชน์จากแตงโม แม้แต่ตัวผมเองก็ยังต้องทำข่าว แต่มีคนเดียวที่ไม่เคยหาผลประโยชน์จากแตงโมเลย คือเบิร์ดแฟนแตงโม เพราะพี่คุยกับเขาลึกๆเลยนะ เขาไม่เอาด้วย เขาเป็นคนโคตรดีเลย พี่บอกเลย
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาจ่ายตังค์นะฮะ
สวัสดีค่ะ
โอเคโอ้คนดูอย่างเยอะเลย ตอนกูไลฟ์ดูแค่2-3 คน
<laughs>
ไอ้บ้า
โมซื้อแมสดู200คน
เออไอ้โมซื้อแมสดูคนดู200กูขายไลฟ์สดคนดู1 2 3 4 คน โอ้โห ดีจริงๆดีจริงๆ